ลูกนอนเองได้นอนได้ยาวเป็นเรื่องสำคัญมาก เพราะจะเป็นทักษะติดตัวเขาไปจนโต พ่อแม่ไม่ต้องทนอดนอน ไม่ต้องตื่นมาอุ้มจนเมื่อย รุ่งเช้ามีแรงทำงานหาเงิน มีแรงเล่นกับลูก เพื่อเสริมพัฒนาการด้านอื่นได้อีก ชีวิตพ่อ แม่และลูกก็จะเป็นปกติสุขค่ะ
ถ้าบ้านไหนลูกนอนเองเป็นลูกนอนยาวได้ เรียกว่าเป็นบุญวาสนาของพ่อแม่เลยครับ
บุญวาสนาของบ้านเราเยอะ
เรียกว่าไม่มีเลยดีกว่าครับบ้านเรา วันนี้เราจะมาฝึกลูกนอนเองได้นอนยาวเป็นนะครับ ซึ่งบ้านเราเนี่ยเคยใช้มาแล้วทั้งหมด 2 วิธีคือ Cry It Out และ Ferber Method จริงๆแล้วแบบ Cry It Out นะครับ เราได้มีการทดลองใช้กับน้องทริวตั้งแต่ 4 เดือน แล้วก็ประสบความสำเร็จ น้องทริวเนี่ยสามารถนอนได้ 10-12 ชั่วโมงต่อคืน โดยที่ไม่ต้องมีตัวช่วย ไม่ว่าจะเป็นการตบก้นร้องเพลงหรือจะให้จุ๊บ
เมื่อคืนนี้เกิดเหตุการณ์ที่คุณแม่แฟรี่ช็อกมากนะคะ ไม่ได้นอนเลยค่ะ น้องทริวเนี่ยฟันซี่แรกเพิ่งจะขึ้นตอน 8 เดือน จริงๆแล้วเขานอนยาวมาตั้งแต่ 4 เดือนแล้วนะคะ ปรากฏว่ามันเกิดการระส่ำระสายอย่างหนักเปลเดิมที่น้องทริวใช้อยู่ถึงแม้มันจะดีมาก แต่เอาน้องทริวผู้ปวดฟันไม่อยู่จริงๆ พัฒนาการทางด้านร่างกายของเขาเนี่ยนะคะเขาก็เกาะยืนได้ลุกยืนได้แล้ว ตอนแรกคุณแม่แฟรี่ได้ยินเสียงน้องทริวร้องพอหันไปปุ๊บ น้องทิวคือยืนขึ้นมาจากเปลทะลุตะข่ายกันยุงขึ้นมาเลยค่ะ หัวแล้วก็อกของเขาเนี่ยเลยเปลขึ้นมา ความสูงเนี่ยเรียกว่าถ้าพลาดนิดเดียวหัวน้องทิวหม่งพื้นเลยค่ะ
ทักษะการนอนของน้องจึงค่อยๆ ถูกสลายไป เพราะทุกครั้งที่น้องตื่นจากการปวดฟันแม่ก็ต้องอุ้มน้องทุกครั้ง เนื่องจากกลัวลูกบาดเจ็บจากการตกเปล
ดูขอบตาสิคะ แพนด้าเรียกคุณพี่ก็ไม่ได้นอนทั้งคืน เพราะต้องอุ้มกันไป อุ้มกันมา ลูกได้พัก แต่พ่อแม่นั้นกลับไร้เรี่ยวแรง เราจึงต้องฝึกลูกให้นอนยาวได้อีกครั้ง และครั้งนี้ก็สำเร็จอย่างเคยค่ะ น้องทริวอาจจะมีตื่นร้องขึ้นมาบ้าง แต่ก็นอนลงไปหลับต่อเองได้ โดยที่พ่อแม่ไม่ต้องทำอะไรเลย เทคนิคนี้ทำอย่างไร มาลองดูกันค่ะ การฝึกลูกนอนยาวค่ะสำคัญเลยก็คือจะต้องเตรียมสภาพแวดล้อมให้พร้อมด้วยนะคะ อันดับแรกค่ะก็คือเตรียมในเรื่องของอุณหภูมิจะต้องไม่ร้อนหรือว่าหนาวจนเกินไป อันดับที่2ค่ะในเรื่องของความมืดต้องไม่มืดจนรู้สึกว่าทำให้เขาเนี่ยเกิดอาการวังเวงนะคะ หรืออย่างที่3ค่ะในเรื่องของความเงียบสงบเนี่ยแล้วแต่เด็กเลยนะคะ อาจจะต้องมีไว้น้อยช่วยสักหน่อย คุณพ่อคุณแม่ต้องสังเกตเอาเองค่ะ ว่าลูกของเราชอบแบบไหน ที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของที่นอนนะคะ แม่แฟรี่อยากแนะนำเลยค่ะ ในเรื่องของเตียงนอนนั่นเอง ที่เอาไว้ใช้สำหรับฝึกน้องทริวนอนยาวนะคะ เตียงที่คุณแม่คิดไว้ค่ะ จะต้องมีคุณสมบัติ 5 อย่างหลักๆ แล้วก็ไปเจอแบรนด์ของ Bebeplay เนี่ยแหละค่ะ ซึ่งเป็นแบรนด์เดียวกันกับที่ที่บ้านใช้เป็นข้อกั้นอยู่แล้ว ซึ่งแบรนด์นี้ตอบโจทย์มาก ๆ ค่ะเตียง Bebeplay ทำให้แม่แฟรี่มั่นใจค่ะ ว่าไม่ทำให้น้องทริวตกเตียงในยามค่ำคืน แม้เราจะหลับไหลไปกับเขาก็ไม่ต้องกังวลค่ะ เพราะขอบเตียงเขาสูงป้องกันลูกน้อยตกเตียงได้แน่นอนค่ะ และยังมีซี่เตียงที่มีความห่างน้อยกว่า 6 เซนติเมตรที่คุณหมอหลายท่านแนะนำว่าปลอดภัยต่อเด็กจะไม่เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดกับลูกน้อยของเราค่ะ เมื่อคืนนี้ ปลอดภัยดีไหมครับ ปลอดภัย เป็นเตียงที่ให้ความรู้สึกอบอุ่นมากพอเมื่อน้องทริวต้องนอนแยกกับพ่อแม่ มีสีสันสวยงามเป็นลายการ์ตูนที่น่ารัก ดูสิว่าการ์ตูนพวกนี้เป็นเพื่อนลูกของเราได้ยังไงบ้าง เล่นกับเตียงตัวเองมีความสุข ไดโนเสาร์สีม่วงคือตัวไหน โอ้ตัวนั้นเหรอใช่ และยังสามารถซื้อ Baby Dream ซึ่งเป็นเบาะหนาถึง 3 นิ้วด้วยกันค่ะ มีความแน่นแต่ก็มีความนุ่ม ซึ่งก็ออกแบบมาให้พอดีกับเตียงรุ่นนี้เลยค่ะ ต้องใช้วัสดุที่ปลอดภัยต่อลูกน้อย วัสดุเป็นไม้สนนิวซีแลนด์ที่มีความแข็งแรงทนทานไม่มีกลิ่นค่ะ ต้องอุ้มเข้านอนได้ง่าย เปิดขอบเตียงด้านข้างลงมาได้แบบนี้ ไม่ว่าใครเอาน้องเข้านอนก็ไม่ต้องแบกตัวน้องข้ามไปให้ปวดหลัง ซึ่งการอุ้มเข้านอนข้างเตียงแบบนี้แม่ๆทุกคนชอบมากค่ะ เพราะว่าเป็นสิ่งที่แม่ๆทุกคนนั้นต้องใช้เป็นประจำทุกวัน และคุณแม่สายประหยัดอย่างแฟรี่ค่ะ ยังอยากจะได้เตียงที่ใช้ได้ยาวๆ ใช้ได้ถึงยิ่งโตยิ่งดีค่ะ จะได้ไม่เปลือง Bebeplay ตอบโจทย์ค่ะ เพราะเตียงสามารถปรับยืดยาวออกมาได้ถึง 166 เซนติเมตร สามารถปรับเป็นเตียงเด็กโตได้สบายเลยค่ะ เมื่อได้ตัวช่วยดีๆสำหรับการนอนของลูกแล้ว ลองมาใช้เทคนิคฝึกลูกนอนยาวอีกหนึ่งวิธีกันค่ะ So cute.
Ferber Method คือการฝึกลูกนอนที่ได้ผลจริงๆ เพราะเราลองมาแล้วนะครับวิธีการทำก็คือเราจะต้องเว้นระยะห่างในการไปเช็คลูกเมื่อเขาตื่นมาร้องกลางดึกครั้งแรกเว้น 3 นาทีเข้าไปเช็คเขาคุยกับเขา 1 นาทีห้ามอุ้มแล้วก็ออกมาเสร็จปุ๊บปล่อยเขาร้อง 5 นาที เดินกลับเข้าไปใหม่เช็คเขา 1 นาทีเดินออกมารอบที่ 3 รอ 7 นาทีก่อนที่จะเข้าไปเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่ามันเราจะเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆแต่ถ้าอยากเห็นตารางที่เคลียร์ที่สุดเนี่ยไปหาบนอินเทอร์เน็ตได้เลยครับ search คำว่า Ferber Method แล้วก็จะสามารถเห็นได้ว่าควรที่จะรอเว้นระยะแต่ละครั้งเนี่ยเท่าไหร่แล้วก็เมื่อเราถึงวันที่ 2 วันที่3เนี่ยระยะเวลาในการรอก่อนที่จะเข้าไปหาน้องตอนที่เขาร้องเนี่ยก็จะอาจจะเพิ่มขึ้นไปถึงประมาณ 15 นาที ทุกครั้งก่อนที่เราจะเข้าไปหาน้อง แล้วก็ทำอย่างเงี้ยจนกระทั่งน้องเขาหยุดร้องไปเอง
นี่แหละค่ะ เทคนิคของบ้านเราใช้เวลาไม่กี่วันน้องทริวก็กลับมานอนเองได้เป็น หากตื่นมากลางดึกก็ร้องนิดเดียว หรือบางคืนก็ไม่ตื่นมาร้องเลยค่ะ เตียง Bebeplay ยังมีข้อดีอีกมากที่แม่แฟรี่อยากแชร์ค่ะ เป็นพื้นที่หนึ่งที่ทำให้เขาอารมณ์ดีดี โอ้ยังไม่พร้อมจะออกยังมีความสุขอยู่ในนี้ ใช้เป็นข้อเคลื่อนที่ก็ยังได้ค่ะ เตียง Bebeplay เขามีล้อที่สามารถเคลื่อนย้ายเตียงไปยังห้องต่างๆได้ และยังปรับเตียงได้ถึง 7 รูปแบบตามอายุหรือความสูงของลูกตั้งแต่เด็กแรกเกิดไปยันเด็กโต ปรับเพื่อตั้งวางติดกับเตียงพ่อแม่ และยังปรับเป็นโต๊ะหนังสือได้ด้วย มีช่องเก็บของอยู่ใต้เตียงด้วย มีมุ้งกันยุงที่ครอบเตียงอย่างมิดชิด มาพร้อมบัมเบอร์นุ่มๆ กันชนทั้ง 4 ด้าน เบาะรองก็มี หมอนเล็กก็มา ถาดเปลี่ยนผ้าอ้อมก็จัดให้จ้ะอยากซื้อเบาะนุ่ม Baby Dream หรือโมบายต่างๆมาเสริม Bebeplay ก็มีพร้อมเลยนะ ทาง Bebeplay มีบริการจัดส่งพร้อมประกอบในเขตกรุงเทพมหานครปริมณฑลในราคาเพียงแค่ 350 บาทเท่านั้นสำหรับครอบครัวของเราเตียงนอนที่เหมาะสมสำคัญต่อคุณภาพการนอนของลูกจริงๆค่ะ เตียงนอนเสียงอะไรอ่ะใครเลยอ่ะ เพราะเตียงนอนที่มีคุณสมบัติพร้อมก็เหมือนเป็นอาวุธลับฉบับฝึกลูกนอนที่สามารถคลายความกังวลของพ่อแม่ได้นั่นเองค่ะทิวทิว <laughs> ขำอุ้ยขอบคุณเตียง Bebeplay ค่ะ น้องทิว ขอบคุณก่อนเร็ว1 2 3โอ้ ชอบนอนบนเตียง Bebeplay ที่สุด Fairyyy Y 3ตัว _me ทั้ง YouTube และ IG ส่วน Facebook Fairy สุภักยาดา ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งพิมพ์คอมเมนต์กันด้วยค่ะ